มาแต่จะเห็นว่าเมียนมาเนี่ยมีการใช้ที่ยังค่อนข้างน้อยก็อย่างที่ท่านอาจารย์สายันได้บอกข้อมูลไปนะคะว่าลักษณะของการค้าที่ผ่านมาระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่แบบ ยังไม่ได้เป็นภาพลักษณ์ของการค้าระหว่างประเทศที่ชัดเจนนะคะแต่ต่อไปเนี่ยเมื่อเขาลดภาษีเป็นศูนย์รูปแบบของการค้าต่อไปเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กระบวนการหรือเอกสารฟอร์ม B ตัวนี้จะเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าตลาดหลักที่เราใช้สิทธิ์กันเยอะๆเนี่ยก็จะมีอินโดนีเซีย นะคะเวียดนามมาเลจะเห็นว่าสัดส่วนการที่เราใช้สิทธิ์เนี่ยตัวนี้จะเป็นมูลค่าของการใช้สิทธิ์ฟอร์ม B เลยนะคะแต่ละปีเขามาขอกัน นะคะอันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับรายการที่ ได้รับสิทธิ์นะคะกับการส่งออกสินค้าที่มาขอฟอร์ม B จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยของ อย่างเวียดนามเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเยอะแหละ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ฟิลิปปินส์60 กว่าแต่เมียนมายังอยู่แค่28นั่นหมายความว่าอะไรคะสินค้า100 รายการเนี่ยมีที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะคะแต่มีคนมาขอใช้เพียงแค่28ประมาณนี้มูลค่าของมันนะคะเดี๋ยวจะให้เห็นคร่าวๆเช่นสมมติเราส่งออกไปสมมติ ทั้ง100 รายการอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ทั้ง100 รายการเราจะตัดมูลค่าบางตัวที่มันไม่ได้รับสิทธิ์ออกนะคะก็เลยได้มาเป็นสัดส่วนลักษณะนี้ มาดูกันว่าสินค้าที่เขามาขอฟอร์ม B กันเนี่ยส่งออกไปพม่าเนี่ย มีมูลค่าที่ฉันทำการศึกษานะคะปีที่แล้วที่ผ่านมา มีมูลค่าการส่งออกสูงแต่กลับมาขอใช้ฟอร์ม B น้อย อาจจะเป็นเพราะว่าอย่าง หนึ่งยังไม่รับทราบสิทธิประโยชน์ตัวนี้ของทั้งสองฝั่งทั้งผู้นำเข้าและผู้ส่งออกนะคะลองดูกันว่าของคุณมีติด list รายการพวกนี้อยู่บ้างหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะที่ไม่มีแอลกอฮอล์เบียร์อาหารปรุงแต่งเนี่ยนะคะจะเห็นว่าภาษีปกติทั่วไปเท่าไหร่คะ 30% แต่ถ้าคุณมีฟอร์มเนี่ย คุณจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์คะ 0% ซึ่งมันเป็นส่วนต่างที่ค่อนข้างน่าสนใจว่ายังมีการใช้สิทธิ์น้อยอยู่นะคะซึ่งตรงนี้การใช้ฟอร์ม D ถือว่าเป็นแต้มต่อ ถ้าเราลดหย่อนภาษีตอนขาเข้าได้สินค้าของคุณมันจะดู ได้เปรียบในเรื่องของราคามันจะดูถูกกว่ามีผู้ประกอบการบางคนโทรมาปรึกษาเหมือนกับว่าเขาพยายามจะมาถามดิฉันว่าอัตราภาษีทั่วไปของถ้าเขาไปทำฟอร์ม B เนี่ยเท่าไหร่ดิฉันก็บอกว่าเอ๊ะจะรู้ไปทำไมในเมื่อถ้าคุณทำฟอร์มเขาบอกว่า มีผู้ประกอบการทั้งฝั่งปลายทางบางคนเนี่ยผลักภาระเรื่องเกี่ยวกับภาษีมาให้ผู้ส่งออกด้วยให้รวมไปในตัวสินค้าเวลาโค้ดราคาอะไรต่างๆเลย